การรถไยสบายดีพี่น้องเมือ่อซุกซุกหน่มเนาขึันเขาแล้วสรงสามาเสนอมมกันวันนี้โมมาจะพาทุกคนไปเบิ้งท่านโนนหรือว่าสถานีบีอาร์ที่รถเมย์ด่วนนั่นเองนะทุกคนนอกจากถือว่าโมมาจะเริ่มจากอยู่จุดมหาวิทยาลัยแห่งสาดเนาะจนกลัวไปหาอยู่ที่สถานีพนสะอาดน,นั่นเองนะทุกคนเนาะอ่า นี่ก็ถือว่าอยู่นี่นั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าอยู่ในขอบเขตมหาวิชาลัยเดออยู่ด้านข้างเบื้องขวามือนี่แล้วก็จะเป็นบอนขายโทรศัพท์ที่เป็นศูนย์ใหญ่เนาะอ่าศูนย์ใหญ่ในร้านหรือว่าเป็นห้างใหญ่เนาะเออเกี่ยวกับขายมือถือหรือว่าโทรศัพท์เนะาะคอมพิวเตอร์อย่างต่างตงเนาะก็อยู่ในด้านข้างเบื้องขวามือนี้ส่วนด้านขวาด้านซ้ายมือนเนาะเมื่อกี้ด้า,น,านขวามือ ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยหแห่งชาตินครเนะเราะมมาไก่จะเริ่มอยู่จุดนี้นจนกลัวไปหอดสถานี้นสะอาดนกะก็คืออยู่แถวอนุสาวรีเนะาะหรือว่าประตูใส่นั่นเองเดี๋ยวบัวมา,าจะพาทุกคนไปอัปเดตเบื้งองขอบเขตประตูใส่ว่าเป็นแนวไหนเนาะช่วงนี้พนกงจยังมีการอัปเดตประตูใส่นาะรอบๆข้าง ของประตูใสนั่นเองนะอันนี้จะเป็นทางเข้าไปมหาลัยนะ้อยยูเบื้องซ้ายมือนี้นั่นเองนะก็ถือว่าอยู่จุดนี้ก็จะมีหลายบ่อนนาะที่จะเป็นบ่อนพักรถเมย์บีอาทีนั่นเองนะทุกคนนะก็คือเป็นสถานีเนะาะ อยู่บอลนี้กันเลยเนาะอ่าเพิ่นก็ได้วางตู้อีกอย่างนี้เนาะตู้บอลพักบอลเสาเนาะเพิ่นก็ได้เทคอนกรีตเป็นแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่ายังแต่อ่าโครงหลังคามันเนาะที่จะมาใส่นั่นเองนะก็ยังมีหลายๆภาคส่วนเนาะที่อ่าที่อ่าหลายคนเนาะหลายคนก็อาจจะว่าว่าเป็นอย่างต้องไปเฮ็ดอยู่กลางถนนกลางถนนแบบนั้นเนาะข้ามท่อข้ามทางนี่มันสิบ่ยากบ่เนาะ วัวเนาะแล้วก็เป็นเส้นทางที่มันแคบเนาะอันนี้จะเจอคอมเมนต์แบบหลายๆเนาะจากการที่คนโพสนั่นเองนะหลายๆที่ตามซื้อออนไลน์ต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่มันจะเว้นระยะห่างระยะห่างอะไรอย่างไรเข้าเขตบริเวณทางมหาลัยเนาะอันนี้ก็จะเป็นถนน450ปีเนาะถ้า่450ปีนั่นเองนะครับไปซื้อหุ้นก็จะออกไปทางอ่า สถานีรถไฟเหล่าจีนเนะาะอยู่ทางนี้นั่นเองนะเดี๋ยววัดก็จะขี่รถเลาะแบบนี้ให้ทานผสมได้เบิ้งได้เห็นไปน้ากันนะทุกคุณเนาะนี่ก็ถือว่าที่หลังๆมาเนาะหลายคนก็นอาจจะเว่าว่า,าทางคองทางแคบเนาะทางยุยธามันก็นได้ออกมาสี่แจงเนาะว่ายัางที่มีการขยา,ายเส้นทางเพิ่มนั่นเองเนอะ อยู่ที่เขตปูนสะอาดนั่นเองเนาะแต่ว่าในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นกองชุมเนาะกองชสมแล้วเพื่อนการยังบบทันได้มีการแผนขยายเทือเพราะว่าคณะภาคต้อนมันจะเห็นให้เส้นทางติดคัดนั่นเองนะเพื่อนกายังบบทันได้ขยายเนาะแต่มีแผนที่จะขยายเพิ่มเนาะส่วนการ เดินค้ามพ่อข้ามทางเนาะอันนี้ก็ยยงบทันได้หูารายละเอียดเธอว่าเพื่อนชีมีการแก้ไขแนวใดเนาะเดี๋ยวเขามาเบิ่งตัวจริงว่าในการไ้นั้นชีมีความยุ่งยากหลายน้อยสำํำไหนเนาะก็ถือว่าเป็นต้นปีเนาะต้นปี2องพเนาะที่แผนเพื่อนยากให้สําเร็จนั่นเองนะที่จะเปิดน,นําไสารถเมย์บีอาที่หรือว่า สถานี BRT อยู่ในประเทศลาวเนาะก็ถือว่าให้ยกระดับความต้องการหรือว่าลดพ้นมลพิษทางอากาศเนะเาะให้มันได้หลายที่สุดนั่นเองนะอา่าอันนี้กับบมาดกับยูจุดที่ขัวเนาะขัวข้ามเป็นสะพานลอยแบบนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ถ้าในกรณีแบบเ,เส้นทาง BRT เนาะที่เป็นยูจุดกลางถนนเนาะก็ถือว่าถ้าสร้างเป็นสะพานลอยแบบนี้ก คือซีดีเนาะทุกคนเนาะก็คือซีดีแบบว่าผูา้ใดมาทางด้านข้างก็สามารถขึ้นขึ้นอันนี้ก็เป็นความคิดของเอมาดเองนะทุกคนเนาะที่เอมาดอยากให้มันเกิดแบบนั้นเนาะก็ถือว่าสร้างมาทางสองด้านแล้วก็ลงมาเลยนะทุกคนเนาะลงมาที่ถนน b r อที่น,นันนะ้นก็ถือว่ายู่ตามเต่ละสถานีนั่นเองนะให้มีสะพานลอยแบบนี้นะเองทนะุกคนเนาะแต่ว่าให้มันลงยู่จุดกลางนันที่ กลางสถานีนั่นเลยเนะาะเพื่อมันจะโบดได้ยุ่งยากในการที่เขาจะเดินทางย่างหรือว่าข้ามถนนไปขึ้นรถเมเนาลรถเมลนี่จุดจ่ายกลางนั่นเองเนอะและหลายคนกับแบบเอาต่างประเทศมาเปรียบเทียบเนาะทุกคนเนาะเปรียบเทียบก็บคือว่าดูต่างประเทศนั้นเป็นอย่างต้องเฮ็ดอยู่ทางข้างและเป็นอย่างประเทศลาวเขาจึงเฮ็ดอยู่ทางกลางเนาะอันนี้กับ หลายคนก็สงสัยนั่นเองนะสงสัยว่าเป็นอย่างจิงเห็ดอยู่ทางกลางเลยมันจะเข้าไปยอกไปยากโบ่อย่างนะอ่าอันนี้ก็จะเขาจะได้เบิ่งอีกเท่านึงเนาะว่าอ่าจะมีความยุ่งยากหลายตำไดนเนาะถ้าในวันนี้เปิดไส้นั่นเองนะบางเทือก็อาจจะบุมีคนไส้เลยแล้วว่ามีคนไส้น้อยอย่างเนาะแต่มันอาจจะโบ่ยุ่งยากแต่ว่าหลักๆเลยถ้าในกรณีแบบถ้าเฮาโบ่ข้าใหญ่เส้นทางนะจากการเบิ่งตัวจริงเนาะ ถ้าพวกขยายเส้นทางแล้วแมน่นแน่นอนอยู่แล้วเน,น,น่นกว่านาะแต่ถือว่ามันติดคัดแน่นอนร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้เนาะแต่ถือว่าขนาดที่ยังบุทันมีรถเมย์แต่เฮากันอย่างไสถนน,นเรื่องนี้ก็ถือว่าช่วงซีมงแรงอย่างเลิกการีอย่างไปเนาะมันจะจะติดคัดอยู่บนทันเนาะเพราะว่าเป็นเส้นทางที่น้อยแล้วก็แคบอีดีตามตัวจริงนะอ่าแต่เพื่อนจีเฮทันบานอนในกรณีแบบว่าเพื่อนจีขยายเส้นทางเพิ่มนั่นเองนะอ่า อันนี้เราก็จะได้มาเบิ้งอีกเทือนหนึ่งนั่นเองนะตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่นักเหียนกําลังเลิกโรงเหียนเนะเลิกโรงเหียนก็ถือว่าใกล้จะเข้าประมาณสามห้าสิบมงเนาะอ่านี่อันนี้ก็จะเป็นสะพานลอยเนาะก็ะถือว่าเป็นขวัวข้ามถนนถนั่นเองนะถนนหนทางเนาะก็ะถือว่าเป็นะสะพานแรกของประเทศลาวเลยแหละเนาะที่มีเส้นทางแบบนี้นั่นเองนะหระือว่าขวัวลอย พาแบบนี้เนาะคุณเนาะก็ถือว่าอยู่ถึงที่เดี๋ยวพมาจะพาท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวนี้พมาจะหอดอยที่อ่าพรมสะอาดเนะาะฮะสถานีพรมสะอาดที่เพิ่งจะมีเฮ็ดได้เป็นหูบเป็นห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะอยู่ทางด้านหน้านี้นั่นเองนะนี่อันนี้ก็ถือว่าในช่วงที่อ่าสี่สี่โมงสามโมงสี่โมงเนะาะประมาณนี้นะคุณเนาะที่พมา่าจะได้ออกมา เบิงเนาะอ่าสัมเบิงอ่ตัวจริงเนาะอยู่ในขอบเขตนี้แล้วก็พาท่านผู้ชมมาอัปเดตเบิงว่ามันสิเป็นแนวใดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะนี่จะไว่าอยู่ทางด้านหน้านี้แล้วเนาะทุกคนเนาะถ้าเส้นทางนี้ไปซื้อก็จะตกอยู่ที่อนุสาวรีย์เนาะอ่าอนุสาวรีย์เพื่อนก็มีการอัปเดตการก่อสร้างอยู่ในรอบๆข้างๆเนาะจะได้ว่ามีต้นหมอกต้นไม้แล้วก็เป็นหูเป็นจวยเนาะมีข้อมีแคร์เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่า ห,หูาัหน้าตาสิเป็นแนวไหนเนาะแต่ละปีแต่ละปีมีการอัปเดตเนาะอ่าอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนํากันนั่นเองนะอ่าเส้นทางนี้ก็ถือว่ากว้งงางใหญ่เนาะกว้งงานะวงใหญ่พอสมควรแต่ไปเฮ็ดถนนบีอาร์ที่ใจด้านกลางนั้นสิเป็นแนวไหนนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเดี๋ยวนี้พมากากะไกลจะห่อนานะซูนพูนเนาะทุกคนเนาะโตที่แมนๆออกมาหันก็นกนจะเป็นอานุสาวรีเรียกว่าเป,ประตูใส่เนาะอ่าประตูใส่นั่นเองนะ ๋ยวจะรอท่าไฟแดงนี้น้อยนึงเนาะแบบกะเราจะขี่รถไปต่อนั่นเองส่วนระดับน้ำนะในช่วงนี้กะถือว่า,าลดลงแล้วนะทุกคนเนะาะก็ถือว่าแห้งลงแล้วน้ำของนั่นเองนะกะถือว่า,าปลอดหัยแล้วเนาะอยู่ในนครหลวงจันทร์ก็ถือว่าน้ำาบดท่วมแล้วน้ำแห้งแล้วนะทุกคนเนาะน้ำท่วมแล้วลวนะก็จะท่วมอยู่บางจุดเนาะมันก็นบุถึงขั้นว่าสีท่วมตัวเมืองหลายไง อีหลีเนาะทุกคนเนาะกลาเป็นปกติเนาะอ่าที่อ่าน้ำท่วมก็จะเป็นบางบางบ้านเนาะที่อยู่กอบเขตเรียบหรือว่าต่ำที่อยู่อ่าต่ำแม่น้ำของนั่นเองนะอ่าอยู่ในทางฝั่งลาวเนาะอ่าส่วนทางอ่าทางหลายหลายบ่อนก็ถือว่าเพิ่นก็ได้มีการเบียบเนียนเครื่องเนียนของอนามัยยาอนามัยเคืองกันแล้วเนาะอยู่ที่หลวงน้ำฐานนั่นเองนะระดับน้ำเมันกั ลดลงแล้วนั่นเองนะอ่า,อานจะได้มีการแม่ว่าอนามัยยา้าอนามัยเฮือนเป็นที่เรียบรนะ้อยเนาะอ่าบางคนก็ได้เอาตูดอย่างต่างๆเนาะอ่า่ว่าขี้ตอกขี้โตมในอย่างนอกร้ายแล้วก็เสียหายหลายย่างนานะทุกคนเนาะไ่ว่าจะเป็นเฮือนแคมนอกแหนน้ำในอย่างเนะหมือนกัน,กนลุไปเมืนะ่อเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าอยากให้ทุกคนแบบส่งกำลังใจให้ทางฝั่งนั้นเนะาะก็ถือว่ากำไรส,สู้นั่นเองเนาะ แล้วก็ยังมีหลายภาคส่วนเนาะ่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าตัวค้าขายออนไลน์อย่างเนาะเพิ่นก็ได้ช่วยแล้วก็รัฐบาลแดกเนาะได้ช่วยไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นสถานีที่นี่ลยเนาะคนสะอาดนั่นเองนี่ก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้เนาะเพื่เนาะก็จะแคบอีหลีเนาะแคบอีหลีตามที่หลายคนได้ร้องและเนาะอ่นี่กันเลยเนาะจะขี่รถนี่จนไปสูทเพื่นเนาะอนี่ ก็จะตามตัวนี้มาส่วนตัวเป็นหูเป็นห้างก็จะเป็นตที่อ่าโมาะกายนาเมื่อกี้นั้นนะก็จะเป็นสถานีบนสะอาดนั่นเองเน,นะอ่าก็ถือว่าเพื่อนก็นได้สร้างเป็นหูเป็นห้างอ่าจบเจือแล้วเนาะอ่าแต่ยังอ่าจากหลายๆสถานีเนาะยังบุทันได้เห็ดเถืาอันนี้จนกลัวหอดอ่าไปตลากเร้าเลยนะคนเนาะอ่าจะเอี้ยวไปนี้แลวกเลี้ยวเบื้องอ่าซ้ายมือเนาะเลี้ยวเบื้องซ้ายมือ ไปแล้วก็ไปทางตลาดเซาเนาะคนก็ได้มีการแบบอ่าถือว่าปักันอย่างตั้งต่าง,งเนาะอ่านี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่อ่าไกลเนาะถนน b r อนั่นเองนะส่วนรอบๆประตูไซเนาะคนก็นจะมีการอัปเดตแบบนี้แล้วก็น่าจะเห็ดเป็นจวยแบบ ถ้วยอ่าประมาณถ้วยอาเซียนประมาณนี้นะทุกคนเนาะแต่๋ยวมาร์กบโบฮูว่าเมนอย่างแท้เนาะทุกคนเนาะจะมีต้นหมอกต้นไมน้เนาะโอเคเนาะฝากทุกคนถ้ามาคลิปนี้ก็สมาสมารถกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดกดใจให้มันี่คลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้โบมารกอยากจะกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย